สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 16 นะครับเป็น iPhone รุ่นใหม่ ที่ต้องบอกว่ามีการลดราคาให้น่าสนใจนะครับเป็นราคาสำหรับเดือนเมษายน มีโปรโมชั่นต้อนรับหน้าร้อนนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันสำหรับ iPhone 16 แล้วก็จะมีเป็น iPhone 16 Plus สำหรับการซื้อแบบไม่ติดโปร มาอัปเดตราคาล่าสุดให้ได้ดูกันด้วย ใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone 16 ไปใช้งาน แล้วอยากจะเปรียบเทียบราคาอยากจะเช็คราคาล่าสุด เดี๋ยวลองมาดูราคาใหม่จากคลิปนี้กันนะครับว่าน่าสนใจไหมมีราคาจากหลายๆร้านนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน มีทั้งการซื้อแบบติดโปรแล้วก็การซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 11 เมษายน ปี 2025 นะครับมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อ แล้วก็มีคูปองส่วนลดพิเศษมาแจกด้วยนะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 26,900 บาท พิเศษนะครับสำหรับโปร Summer Festival นะครับโปรหน้าร้อนลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ 9 นะครับถึงวันที่ 11 ก็คือวันนี้มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับมีทั้งคูปองลด 500 บาท ลด 1,000 บาท ลด 2,000 บาทนะครับแล้วก็ลด 10-15% ด้วย แนะนำลองกดเข้าไปที่ลิงก์แรกของ Lazada นะครับจะมีคูปองส่วนลดให้เราสามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อนะครับเราก็เลือกได้หลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการโอนผ่านทางธนาคารการจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุดถึง 20 เดือน ซึ่งการผ่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนกับทาง Lazada โดยตรงได้ ซึ่งวิธีการผ่อนก็ไม่ยากนะครับในส่วนของสีมีทั้งหมด 5 สีความจุมี 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกไปดูกันต่อที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาให้เหลือ 26,900 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 16 Plus นะครับสำหรับแอป Lazada ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 34,900 ก็ลดราคาเหลือ 31,900 บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับสำหรับโปรซัมเมอร์จากทาง Lazada นะครับลดเพิ่มได้อีก 1,000 ถึง 2,000 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง 20 เดือนนะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่าน Wallet ได้นะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus เครื่องเปล่าไม่ติดโปรราคาพิเศษจาก Lazada นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นซัมเมอร์ของเขา ใครที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูคูปองส่วนลดนะครับก็กดเข้าไปได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,900 นะครับแต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดแจกเพิ่มให้กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee ได้เลยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี แต่บางสีสินค้าก็จะหมดชั่วคราวสำหรับความจุก็จะมี 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วน iPhone 16 Plus นะครับจากทางนั้นแอป Shopee ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 59,900 ก็ลดราคาเหลือ 46,900 บาท ราคานี้จะเป็นความจุ 512 กิกะไบต์นะครับถ้าเป็นความจุ 128 กิกตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราว ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 ถึง 31,000 บาทท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus เครื่องเปล่าไม่ติดโปร ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรใหม่จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่า iPhone 16 นะครับถ้าเราจะซื้อตอนนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับราคาลดเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ควรซื้อไหม หรือว่าไปซื้อหลังสงกรานต์จะดีกว่านะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 16 มีโปรใหม่ราคาใหม่ เพิ่งจะมีการปรับราคานะครับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple มีให้เลือกทั้งหมด 3 ความจุนะครับ ในส่วนของสีก็มีทั้งหมด 5 สี โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 18,900 บาท ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าเป็นลูกค้าของ dtac นะครับซื้อได้ที่ราคานี้ 18,900 อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้เราทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ซึ่งไปย้ายที่ศูนย์ของ dtac ก็ได้ หรือว่าจะย้ายออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 ถ้าเราย้ายค่ายนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 17,400 บาทเท่านั้นสำหรับ iPhone 16 ความจุ 128 GB โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ ซื้อ iPhone 16 ได้ที่ราคา 18,900 ย้ายค่ายก็ลดเหลือ 17,400 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 19,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ราคา 21,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทั้ง 3 โปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop นะครับ หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 20,200 บาทนะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 ราคาก็จะเหลือ 19,200 มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เขาส่ง iPhone ให้เราถึงบ้าน หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 16 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 19,200 นะครับ แต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 แล้วก็ 250 บาทนะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ ถ้าเราใช้โค้ดนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 18,900 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มต้นกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 19,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ โปร 1199 ราคา 20,700 โปร 899 ราคา 22,200 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่นะครับ ราคา 19,900 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 20,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 22,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 19,900 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 19,900 เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาทนะครับ โปร 1199 ราคา 20,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 22,200 ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ทุกโปรสัญญา 12 เดือน สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 24,400 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าล่าสุดขายอยู่ที่ 16,900 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 นะครับแล้วก็มี iPhone 16 Plus มาให้ได้เลือกซื้อกันด้วย ชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ